สวัสดีครับผมจากร้าน Jpshop สี่สิบห้า ครับวันนี้ผมมารีวิวติดตั้งสินค้ากับ Yamaha Nmax นะครับคันนี้เป็น Gen หนึ่งนะครับ ก็ลูกค้ามามีชุดยกสไลด์อยู่แล้วนะครับเป็น รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้จะไม่มีตัวขาสไลด์นะครับอ่าก็ อันนี้ก็มาทำการเจาะนะครับ อ่าแล้วก็คันนี้จะเสริมพิเศษนิดหนึ่งพอดีลูกค้ามีตัวของการ์ดแฮนด์นะครับ คือเดิมทีการ์ดแฮนด์เนี่ยถ้า เลี้ยวสุดครับจริงๆมันจะชิดกับตัวของชิวมากนะครับ ทีนี้เออเราก็เลยต้องมาทำการเสริมน็อตยาวแล้วก็ ใส่แหวนนะครับรองให้มันสูงขึ้นนะครับเพื่อให้มันหลบ การ์ดแฮนด์นะครับอืมมันก็จะพอดีพอดีหน่อยนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ ดูข้างนะครับประมาณนี้ครับผมจากร้าน Jpshop สี่สิบห้า ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ